วันนี้เราจะมาทำอาหารอีสานนะครับ เมนูวันนี้เราคือแกงขี้เหล็กนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ วัตถุดิบเราคือ หนังวัวนะครับ อันนี้เป็น กึ่งดอกกับใบขี้เหล็กนะครับ ที่ได้มาจากตลาดนะครับ ไม่ได้ต้มเองนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำใบยะนางครับ ข้าวคั่ว นะครับ ตะไคร้พริกตำนะฮะโขลกตำแล้วก็มีหอมที่โขลกตำแล้วก็ที่เหลือขานิดหน่อยนะครับ แล้วก็สิ่งที่ได้มาวันนี้ก็คือ ผักเล็กน้อยที่มาใส่นะครับ มีผักขะแยง เอ่อยอดฟักทองนะครับ ต้นหัวหอมแดงแล้วก็ บวบ ผักชีลาวนะครับ แล้วก็ต้นหอม สิ่งที่ขาดไม่ได้คือพริกนะครับ ตัวนี้ตัวเด็ดเอาไว้ใส่ในหม้อนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ จะร่วงหรือจะรอดมาดูกัน นะครับ ตึ้ง ปิดอัน อืม เริ่มต้น เรามาเติม น้ำใบยะนางไปก่อนนะครับ มาแล้วเราเติมน้ำใบยะนางนะครับ ถ้ามันเยอะก็ใส่ไปหน่อยหนึ่งก่อนนะครับ ดู ปริมาณผัก กับวัตถุดิบเราก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเติมใหม่ หลังจากนั้นเราก็ใส่นะครับ ขี้เหล็กนะครับที่เราซื้อมา เทลงไปแต่นี่เป็นดอกเยอะหน่อย ใบน่าจะร่วงหมดแล้ว นะครับ หนังนะครับใส่หมดได้เลยหัวหอมโขลกนะครับ พริกข่าตะไคร้ลงไปหมดเลย แล้วก็หนังวัวครับ ของเด็ด ตรงนี้รอความร้อนแล้วก็คนนะครับ คนให้มันเข้ากัน แล้วก็รอไฟนะครับให้มันเดือด วันนี้เป็นเตาไฟฟ้านะครับอาจจะช้าหน่อยไม่เหมือนเตาแก๊ส แค่นี้ก็ได้แล้วครับ ก็ หัวหอมนะครับพริกลงไปเลย ทีเดียวเลยนะครับ ใส่เยอะผิดเผ็ดเยอะนะครับ แล้วก็หัวหอม นะครับ ส่วนผักพวกเนี้ยเดี๋ยวค่อยเติมช่วงที่มัน ใกล้ที่มันจะเอาลงแล้วอาจจะปิดแล้วนะครับเพราะเป็นผัก อ่อนๆแป๊บเดียวมันก็ยุบละ ก็อาจจะใส่บวบนะบวบ หน่อยนึง ผักนี้ตามใจชอบนะครับ บางคนอาจจะไม่ชอบอย่างหนึ่งก็ใส่อย่างหนึ่งบางคนก็อาจใส่ใบแมงลักแทน เออใส่ผักชีลาวแทนแล้วแต่ความชอบนะครับแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้คืออย่างเช่นพวกหอมอะไรเงี้ย พริกนะครับอันนี้เริ่มเดือดละ นะครับ เราปรุงกันเลยนะครับ ใส่เกลือเล็กน้อย กะเอา นะครับ กะเอา ผงนัว ใส่เยอะอร่อยเยอะใส่น้อยอร่อยน้อย ใส่เยอะหน่อย ที่ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้านะฮะแต่ไม่ได้โฆษณานะฮะ อันนี้ไม่มีโฆษณา ไม่รู้ยี่ห้ออะไรเหมือนกัน ใส่ไปเลยหนึ่งทัพพี กะเอา เดือดหน่อยก็ได้ไป หอม ที่ขาดไม่ได้ก็คือข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่ว อืม พอ นะครับ ใส่ลงไปเลย คนซะหน่อยนะครับ เราเปิดหัวหน่อย โอเค เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก็ปิดฝารอ ครับ อ่ะ ตอนนี้ พอเราต้มเดือดเรียบร้อยนะครับกะว่าพอละ แล้วก็เติมผักที่เราเตรียมไว้นะครับ ช่วงที่สุดท้ายสุดนะครับ ใส่ต้นหอมลงไป ผักชีลาว ครับ ยอดฟักทอง ผักขะแยงนะฮะลงไปให้หมดเลย เต็มหม้อเลยวันนี้นะครับ ว่า นะครับ ใส่ลงไป แล้วคนหน่อยนะฮะ อ่า เสียงดังหน่อยนะครับ เปิดฮูดดูด อากาศ ทำกับข้าวในคอนโด ไม่งั้นควันขโมงเยอะ อ่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ แล้วเราก็ปิดฝาไว้ รอสักครู่นะครับ แล้วก็ปิดเตาได้เลย เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ รอทานกันได้เลยนะครับ โอเค บ๊ายบาย เสร็จแล้วครับ เมนูอาหารเราวันนี้ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกคน น่ากินไหมเอ่ย เรามากินกันเลยนะครับ หนัง นะครับ อืม หอม หอมด้วย อืม
I believe I can fly.
มันจะได้กลิ่นผักขะแยงหอมๆเวลาเราตักขึ้นเนี่ยกลิ่นโชยชนจมูก หนังวัวก็จะกรุบกรับกรุบกรับ อืม ข้าวเหนียว แซ่บ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ทริปหน้าจะมาทำอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวคิดดูก่อนนะครับ วันนี้ขออนุญาต ไม่ไหวละไปกินก่อน บ๊ายบายครับ